ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog Switzerland ค่ะ
Please take care when opening the overhead compartments and remember to take all your belongings with you. It's been our pleasure serving you on this flight. Once again, thank you for flying Singapore Airlines.
รอบนี้เราจะต้องไป transit ที่สิงคโปร์กันค่ะ
ขึ้นเครื่องแล้วเครื่องแรกของพวกเรานะคะ ขึ้น Singapore Airlines ดีดี อยู่ตรงปีกพอดีทุกคน เขามีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะ มีปลั๊กข้างล่างให้แล้วก็นี่อันนี้ เป็น care kit ทุกคนจะต้องหยิบก่อนขึ้นเครื่องนะคะ ซึ่งในนี้ก็จะมี face mask antibacterial hand rub ต่างๆนี่มีเป็นแพ็กเกจเลย แล้วก็ก็ต้องหยิบอันนี้เองนะ หูฟังนี่นะคะ เพื่อที่จะเอามาฟังกับจอนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ก็คือเป็น distancing นะคะ
ได้หนังที่จะดูแล้ว
อ๋อเหรอ
ถึงแม้จะเป็นเวลาสั้นๆนะคะ เขาก็มีอาหารให้เราทานด้วยเหมือนกันค่ะ กล่องตะมุตะมิน่ารักมากๆเลย
อาหารนะคะบนเครื่องวันนี้เราสั่งลักซาแล้วเขาก็มี caramel muffin มาให้บอกว่าเป็น American taste ด้วยนะจ๊ะ ว้าว that's spaghetti โอ้พาสต้าค่ะ yummy
Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign is off.
เปล่า ตอนนี้ถึงสิงคโปร์แล้ว Bye Sky Train to Terminal three.
Transfer B.
Gate lost B ถึงอยู่ตรงโน้น นี่คือ new normal การตามหาน้ำเปล่ามันยากมากเลยทุกคน ตอนนี้ก็คือมีกระบอกน้ำแต่ว่า ไม่มีน้ำ <laughs> ไม่มีที่ให้เติมน้ำ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่ง แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่สิงคโปร์ ที่สิงคโปร์ก็น่าจะห้าทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ก็มาถึงแล้วทุกอย่างก็ปิดหมดเลยทุกคน ไม่มีอะไรให้ทำเลย ดูนะ ดูรอบๆนะ ปิด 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 ปิดทุกช็อป ทาดา ถ้าเทียบกับสุวรรณภูมิที่เนี่ยคนเยอะกว่ากันเยอะมากเลยเหมือนคนสิงคโปร์เขาเริ่มเที่ยวแล้วอะก็เหมือนเขาแบบไปเที่ยวที่ไปเที่ยวเมืองไทยมา อันนี้ของฝากที่สิงคโปร์น่ากินมากเลยนึกว่าจะได้ฉกไปกินซะละ ไม่ได้อะอดละ ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วก็ จะได้ นอนยาว สิบสอง ชั่วโมง อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราสองคนบินของสิงคโปร์แอร์ไลน์นะ เครื่องบินดีๆ โล่งมาก คนไทยไม่ค่อยมีเลย Good morning ตอนนี้เป็นเวลาอีก สอง ชั่วโมงแล้วเราก็กำลังจะถึงที่หมายนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เรามา กินข้าวกัน เช้านี้มีอะไรกินคะ
We got bread, yogurt.
Thank you. Yum. โอ้ chicken sausage นะคะ ของเรากิน sambal rice อาหารมาเลยอีกแล้ว
การเดินทางเข้ามาก็ไม่มีเอกสารอะไรยุ่งยากนะคะ เรามีหมอพร้อม เรามีวัคซีนอยู่แล้ว แล้วเราก็ ใส่ข้อมูลเข้าไปใน Green Pass นะคะ จากที่ Airport นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางเข้าไปที่ลูเซิร์นแล้วล่ะจ้า เราใช้ Swiss Pass ได้แล้วนะคะ ตอนนี้สามีก็กำลังบีฟการเดินทางอยู่ว่าเราจะไปไหนกันบ้างในวันนี้นะคะ สักพักก็มาถึงที่ลูเซิร์นค่ะ ก็เอากระเป๋าไปฝากไว้ที่ล็อกเกอร์ได้เลยนะคะ ออกมาสูดอากาศกันหน่อย ระหว่างที่รอรถไฟนะคะ อากาศวันนี้ดีมากทุกคน
อาหารมื้อแรก เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะ รอขึ้นรถไฟ แล้วก็ไปเที่ยว วันนี้เราไปที่ไหนก่อนนะสรุปลิกกี้
ลิกกี้ฟูม
ลิกกี้คูม เดี๋ยวเราจะไปลิกกี้คูมกันนะคะทุกคน คุณสาเราต้องไปตรงไหนต่อ
แพลตฟอร์มหก
โอเค
จากลูเซิร์นเรานั่งรถไฟมาลงที่อาร์ตกอร์ดอนนะคะ เพื่อที่จะไปต่อรถไฟ local นะคะ ที่จะพาเราไปที่ริกิคุมค่ะ
อันนี้เรากำลังจะมาที่ ริกิค่ะ โอ้ บรรยากาศดีมากอะทุกคน มองขึ้นมาข้างบนนะ ก็ยังเห็นหิมะอยู่
รถไฟที่เห็นอยู่ตรงหน้าเราไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มแล้วนะคะเพราะเรามีบัตร
ลอยๆอยู่ตรงนั้นนะคะ
Swiss Pass ค่ะ
อ่าโอเค มาเร็ว ดีนะ ดูป้ายก่อน <laughs> เกือบไปแล้วค่ะ โอเค นี่คือ Sector B นะคะ แล้วก็นี่ เราอ่านมา บอกว่าให้นั่งฝั่งขวา โอเค so let's go เลยไหม
ช่วงที่เรามานะคะก็คือต้นเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็เป็นช่วงที่กำลังจะเข้าหน้าสปริงเนาะหิมะก็เริ่มละลายแล้ว เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างน้อยจ้ะ การเดินทางมาที่ริกิคูมเนี่ยมาได้หลายทางมากๆเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้เวลา take view อะไรยังไงนะคะ เราสองคนเลือกมาทางรถไฟค่ะ แล้วขากลับเนี่ยก็จะล่องเรือกลับไปที่ลูเซิร์นนะคะ เมื่อเรามาถึงแล้วนะคะ เดินขึ้นมาจากสถานี คุณก็จะได้เห็นวิวพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศาเลย นี่ค่ะ วิวที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะ ก็คือเราลงมาจากรถไฟแล้ว แล้วก็นั่งเรือกลับไปที่ลูเซิร์นค่ะ ระหว่างทางเนี่ยก็จะเห็นเมืองต่างๆนะคะ แล้วก็อากาศก็เริ่มขมุกขมัวแล้วค่ะทุกคน พอกลับมาเราก็ต้องกลับมาเอากระเป๋าที่ฝากเอาไว้นะคะ ก็แค่สแกน คิว อาร์ code ที่เราจ่ายเงินไปแล้วนะคะ ก็จะเปิดมาค่ะแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เราเลือกไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ
แค่สแกนแล้วก็เปิดเลย เย่สะดวกมาก
คุ้มอยู่นะ
ของ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
พก
นะคะหกชั่วโมงเก้า
นิดๆโอเค
เหรียญเท่านั้น
ไป
อ่ะ วันนี้โปรแกรมเราหมดแล้ว พรุ่งนี้ไปไหนต่อเราติดตามจ้า